สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงทำการแสดงอยู่ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับตำบลห้วยปราบอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับทีมงานบางปูโปรโมชั่นนะครับมื้อแลงนะครับ เป็นผู้จัดงานเป็นโปรโมเตอร์ มาม่วนนำกันนะครับ มาม่วนนำกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงอยู่ตลาดสละอาสมาร์ทเมอาอยู่ตลาดสมาร์ทแลนด์ <laughs> โอ้ย แต่มันเว้ายากดิชื่อตลาดก็ได้นะครับ สิพาไปเบิ่งข้างในเนาะ เพชรบ้านแพง สวยจริงอิงออนนะครับ สวยจริงอิงออนกำลังตั้งบูธนะครับ บัตร 180 บาทนะครับ 180 บาท มื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อนะครับ บางปูโปรโมชั่นนะครับ ผู้นำความม่วนซื่นมาฝากพี่น้องทั้งปลวกแดงระยองนะครับ มาม่วนนำกันนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ คนคือสิหลายเติบอยู่นะครับนี่ข้างในก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับ เอาเต็มสังกะสีนี่ก็พอแล้วมื้อแลงนะครับ เต็มสังกะสีนี่ก็บ่มีหม่องเก็บเงินแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่า เอ๊ะเวทีทำไมหันหน้าไปทางนู้นป๋า
อันนู้นเสียง
อ๋อเสียงกลัวเสียงไปรบกวนเขาใช่ไหม
ก็ร้องเรียน
โอ้จริง ๆ มันต้องตั้งหันหน้าออกไปทางตลาดอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่โดนร้องเรียนโดนร้องเรียน
วันนี้มันก็เลยทางลึกเข้าไปนะมันน้อยไปหน่อยเนาะแต่ก็กว้างอยู่เนาะ
แต่ก็กว้าง
เอาเต็มนี้ก็พอแล้ววันนี้ <laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องมาม่วนนำกันนะครับนี่ สถานที่ก็ดีอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าคันตั้งหน้าไปทางตลาดเพิ่นว่ามันเสียงมันไปรบกวนชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับเพิ่นก็เลยหันหน้ามาทางพี่นะครับ แต่ก็กว้างขวางดีนะครับมื้อแลงนี่มาช้าบ่มีหม่องยืนเด้อพี่น้องเด้อได้เบิ่งคลิปนี้แล้วฟ้าวมาเด้อมาแต่เว้นมาแต่เว้นนะครับ เบิ่งที่ล่ะ มาช้าบ่มีหม่องยืนเลยมื้อแลงนะครับโอ้ยคนเป็นตาอายะคักมื้อแลงนะครับ ฮู้แล้วนะครับ ว่าเป็นหยังเพิ่นจึงตั้งหน้าเวทีเข้าป่า บ่ได้ตั้งหน้าเวทีออกไปทางตลาดคือเก่านะครับ เพิ่นว่าเสียงรบกวนชาวบ้านเขาร้องเรียนมา ก็เลยตั้งเวทีมาด้านนี้เนาะ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วแล้ว ใกล้แล้วแล้ว แสดงแต่เว็นเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่เว็นเด้อ เบิ่ง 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 มาช้านี่ต้องไปพุ้นละ ด้านข้างพุ้นละนะครับ ตามยาวมัน ตามยาวพื้นที่มันน้อยนะครับ มันมาช้าก็ออกไปด้านข้างพุ้นละเนาะ พุ้นละเนาะ เบิ่งติล่ะ เขาเอิ้นว่าตั้งเวทีตามขวางเนาะ บ่แม่นตั้งเวทีตามยาวของสนามของพื้นที่นะครับ นี่เป็นด้านข้างเด้ ปกติเป็นด้านข้างพี่น้องนะครับ แล้วก็ปกติเวทีจะต้องอยู่ทางพุ้น แล้วหันหน้ามาทางพี้นะครับ นี่สนามมันก็สิกว้างยาวออกไป แต่ว่ามื้อนี้นะครับ เอาเปลี่ยนมุมตั้งเวทีนะครับ นี่ เพราะว่าด้านนี้มันจะยาวออกไปพุ้นเลยนะครับ สนามนะครับ เห็นบ่ จะยาวออกไปพุ้นเลยนะครับ เอา จะตั้งแบบใดก็ให้มาหลายๆ คือเก่านั่นละเนาะนะครับ FC นะครับ ตั้งแบบใดก็ให้เต็มสังกะสีคือเก่าเนาะนะครับ เอามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่นะครับ มาเป็นกำลังใจเด้อ มื้อแลงเด้อนะครับ ตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่เป็นหยังคือตั้งเวทีแนวนี้นะครับ แทนที่สิตั้งหม่องนู่น หันหน้ามาทางพี้อะนะครับ มันตั้งหม่องนู่นแล้วหันหน้ามาทางพี้นี่ โอ้ งามแฮงเลยเวทีนะครับ ตั้งหน้าแคบ เพราะว่ามันถ้าหันหน้าไปนู่นไม่ได้ เขาร้องเรียนครับ ถามป๋าแล้วเขาร้องเรียนก็เอาแบบนี้ละ เอาให้เต็มนี่ก็พอละ <laughs> ใช่ เขาร้องเรียนเพราะตรงนั้นเป็นชุมชนนะ เป็นตลาด เป็นบ้านคนอยู่ จะสภาพไหนก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ จะตั้งแบบใดก็มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่เว็นเด้ มื้อแลงนี่นะครับ มาแต่เว็นเลยนะครับ เพราะว่าคันมาช้าจะได้อยู่ปีกซ้ายขวานะครับ สิแนมบ่เห็น สิได้ยินแต่เสียงเด้บัดนี้ ส่ำนี้นี่คราวเดียวได้เต็มหน้าเวทีนี่ เออ แย่แย่แย่แล้วแนวนี้แย่ แย่แต่ก็มาคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดมักม่วนก็ฟังแต่เสียงอย่างเดียวออกไปพู้น ปีกขวาปีกซ้ายไปพู้นเนาะ รีบมานะครับ เพราะว่าเวทีวันนี้นะครับ ตั้งหน้าแคบนะครับ บ่แม่นหน้าแคบ ตั้งหน้ากว้างนะครับ แต่ว่าทั้งส่วนลึก ส่วนยาวมันน้อยนะครับ เนี่ย เบิ่งเอา ก็จำเป็นแล้วเนาะ เนี่ย เพราะว่าคันสิตั้งไปทางตลาดคือเก่า เขาเจ้าร้องเรียนมาเพิ่นว่า แต่ก็กว้างนะ พูดถึงกว้าง กว้างนะ พูดถึงกว้าง กว้างแฮงเลยล่ะนะครับ เพราะว่าทางยาวจากหน้าเวทีนะครับ ความยาวจากหน้าเวทีไปตรงข้ามนี่มันสิแคบ แต่สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่นะครับนี่ ปกติเนาะ คันพื้นที่หม่องนั้นมันตั้งได้ก็สิยาวไปพุ้นแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้ด้านปีกสองข้างนี่ยาวเด้บัดนี้นะครับ เพราะว่ามันหันหน้าไปทางตลาดบ่ได้นะครับนี่ เอา จั่งใดก็มาคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะครับ มา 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 จั่งใดก็มาม่วนนำกัน มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเด้อ มื้อแลงนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พามาเบิ่งว่ามื้อนี้สนามคือเวทีนะครับ คือตั้งด้านข้างรั้วสังกะสีแนวนี้เนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะครับ มีความสุขทุกๆ ท่าน เฮงๆ ปังๆ เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ